สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจ๊เมย์นะคะเจ้าแม่รถสวยเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถกลุ่มนักศึกษาจบใหม่วัยรุ่นกัน ไปดูกันค่ะ เจ๊เมย์นะคะ แนะนำรุ่นแรกเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage ตัวนี้ปี 2561 นะคะ ตัวนี้พี่เมย์ขายเพียงราคาพิเศษ 319,000 บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือน 5,100 บาทเท่านั้นจ้า มินิมินิเล็กกระทัดรัดนะคะมิตซูบิชิมิราจตัวนี้ปี 2555 นะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยา 229,000 บาท ผ่อนแค่เพียง 4,500 บาท ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลต่อ 1 ลิตรจ้าซูซูกิเซียสตัวนี้มีเครื่องทั้งหมด 4 สูบ เครื่องเทียบเท่าเครื่อง 1,500 นะคะ ตัวนี้พี่เมย์แนะนำเลยประหยัดน้ำมันสุดๆ ราคาพิเศษ 299,000 บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนไม่เกิน 5,200 บาท ขับฟรี 90 วัน แนะนำเลยจ้าวัยรุ่นนิสสันอัลเมร่าตัวนี้ปี 2555 กว้างมากประหยัดน้ำมันคนขายาวๆนั่งเลยนะวัยรุ่นนะ ตัวนี้พี่เมย์ให้ผ่อนแค่ 4,700 บาทเท่านั้นจ้ะวัยรุ่นน่ะเขาขับประหยัดประหยัดประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับสายซิ่งเกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้เป็นแอททาดพี่เมย์บอกเลยว่าผ่อนเท่าไหร่นะ 4,300 แค่นั้นพอค่ะ ไม่ต้องไปผ่อนแพงขับฟรี 90 วันเด็กๆ คันนี้รถบ้านมือแรกเชียงใหม่ งบน้อยๆ งบเบาๆ นะลูกนะ อันนี้แม่มาแนะนำเองผ่อนเท่าไหร่บอกเลย 3,700 บาท ไม่มีแล้วมีคันเดียวตัวนี้ปี 60 มิลาดเกียร์ธรรมดามาจัดกัน สาวๆ นักศึกษาจบใหม่นะคะ อายุงาน 3 เดือนนะ อันนี้พี่เมย์แนะนำเลยสไตล์น่ารักผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีซูซูกิสวิฟคันนี้ปี 56 ผ่อนต่อเดือน 5,500 บาท เหลือเงินเหลือๆนะคะ ขับฟรีไปอีก 90 วันจ้า หนุ่มๆ สาวๆ วัยทำงานนะ เงินเดือน 13,000 ขึ้น พี่เมย์แนะนำเลยซิตี้ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีที่รักผ่อน 6,000 นิดหน่อยนะงบถึงมาซื้อเลย ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำประกันนะคะ เด็กๆ นักศึกษาจบใหม่อายุงาน 3 เดือนมาตำกันนะ 6,000 กว่าบาทเจ๊เมย์ครับ ผมเงินเดือน 15,000 ขึ้น ขอใหม่กว่านี้หน่อยได้ไหม จัดไปเลย รุ่นนี้บอกเลยว่าขายดีประจำร้านเจ๊เมย์เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris Ativ ตัวนี้ตัวใหม่ปี 62 รุ่น S ตัวพิเศษนะคะ push start เลย ตัวนี้ผ่อน 7,500 บาท ใช้ยาวๆนะคะ 10 ปีแล้วค่อยมาแลก turn ก็ยังได้เลย ตัวนี้ผ่อนเท่าไหร่ 7,500 เท่านั้นเอง ติ๊บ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 ฝากไปถึงนะคะ นักศึกษาจบใหม่อายุงาน 3 เดือนนะทำงานเงินเดือนตั้งแต่ 8,000 ขึ้นนะที่รักนะ ซื้อเต็นท์ไหนไม่ได้ให้มาซื้อที่พี่เมย์เจ๊เมย์เจ้าแม่รถสวย confirm นะคะส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ